การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 64 ที่เวมบลีย์ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษทีมชาติอิตาลีพบกับทีมชาติออสเตรียโยสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันมา 35 ครั้งอิตาลีชนะ 16 ครั้งออสเตรียชนะ 11 ครั้งและเสมอกัน 8 ครั้งเปิดฉากครึ่งแรกนาทีที่ 12 อิตาลีทักทายได้น่ากลัวจากจังหวะที่เลโอนาร์โด สปินาซโซลาได้ยิงในเขตโทษบอลพุ่งหลุดกรอบไปจากนั้นนาทีที่ 14 อิตาลีได้ลุ้นก่อนจากการยิงของลอเรนโซ อินซินเย่แต่บอลพุ่งตรงตัวดาเนียล บัคมันและถัดมา 3 นาทีอิตาลีมีโอกาสอีกครั้งจากการซัดของนิโคโล บาเรลล่าแต่ก็ยังติดเซฟดาเนียล บัคมันถึงนาทีที่ 32 อิตาลีน่าได้ประตูขึ้นนำสุดๆเมื่อชิโร อิมโมบิเลลองส่องไกลด้วยขวาบอลพุ่งชนคานเต็มๆจบครึ่งแรกทีมชาติอิตาลียังเสมอทีมชาติออสเตรีย 0-0 กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 52 ออสเตรียได้ฟรีคิกระยะหวังผลดาวิด อลาบาปั่นด้วยซ้ายบอลข้ามคานไปนิดเดียวถัดมา 10 นาทีออสเตรียได้ลุ้นจากจังหวะที่มาเซล ซาบิเซอร์ตั้งป้อมซัดด้วยขวาจากนอกกรอบบอลแฉลบกองหลังหลุดเสาไปนิดเดียวและจากจังหวะต่อเนื่องนาทีที่ 63 ออสเตรียได้โอกาสจากการยิงของมาโก อานาโตวิชแต่ยังไม่ผ่านจิอันลุยจิ ดอนนารุมาที่เพิ่งได้ออกแรงเซฟเป็นครั้งแรกจากนั้นนาทีที่ 65 ออสเตรียเกือบขึ้นนำเมื่อสเตฟานไลเนอร์เปิดบอลโด่งเข้าเขตโทษฝั่งซ้าย ดาวิด อลาบาโหม่งตั้งมาเสาสองให้มาเรโก อานาโตวิชโหม่งเสียบใต้คานเข้าไปตุงตาข่ายแต่ VAR เช็คว่าอานาโตวิชล้ำหน้าไปก่อนแล้วถึงนาทีที่ 72 โอกาสของอิตาลีจากจังหวะที่มานูเอล โลคาเตลลี่ที่เพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองปั่นด้วยขวาจากนอกกรอบบอลพุ่งหลุดเสาขวามือออกไปจบ 90 นาทีทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป 0-0 ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ 94 อิตาลีได้ลุ้นจากจังหวะที่อันเดรียเบลลอตติจ่ายบอลให้เฟเดริโก เคียซ่าหลุดไปซัดในเขตโทษฝั่งขวาแต่ยังเซฟไว้ได้จากนั้นนาทีที่ 95 อิตาลีได้ประตูขึ้นนำ 1-0 เมื่อเลโอนาร์โด สปินาโซลาตักบอลเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้เฟเดริโก เคียซ่าเอาบอลลงก่อนแตะหลบผู้เล่นออสเตรียแล้วซัดด้วยซ้ายเข้าไปอย่างเฉียบขาดจากนั้นนาทีที่ 105 อิตาลีได้ฟรีคิกหน้าเขตโทษเยื้องฝั่งซ้ายและเป็นลอเรนโซ อินซินเย่ปั่นด้วยขวาบอลจะมุดเสียบใต้คานแต่ดาเนียล บัคมันพุ่งปัดออกไปได้อย่างยอดเยี่ยมถึงนาทีที่ 105+1 อิตาลีได้ประตูหนีเป็น 2-0 จากจังหวะที่ลอเรนโซ อินซินเย่จ่ายบอลจากฝั่งซ้ายเข้าเขตโทษให้ฟรานเชสโก อาแชบีจ่ายต่อให้มาเตโอ เปซิน่ากดด้วยซ้ายเข้าไปไม่เหลือซากนาทีที่ 106 ออมเตียเกือบตีไข่แตกเมื่อหลุยชับตะบันไกลด้วยซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งจะเสียบมุมแต่จิอันลุยจิ ดอนนารุมาพุ่งปัดออกไปได้อย่างเหลือเชื่อนาทีที่ 109 จิโอวานนี่ ดิลอเรนโซแบ็คขวาของอิตาลีกระชากบอลโซโล่มาคนเดียวกว่า 100 หลาก่อนซัดหลุดกรอบออกไปนาทีที่ 11 ออสเตรียชวดได้ประตูอีกแล้วมิชาเอล เกรโกริสเปิดบอลจากทางขวามาเสาสองให้มาเซล ซาบิเซอร์ยิงจังหวะแรกไปติดบล็อกก่อนจะซ้ำจ่อๆอีกทีก็ข้ามคานออกไปอีกถึงนาทีที่ 114 ออสเตรียได้ประตูไล่มาเป็น 1-2 สมใจจากจังหวะที่หลุยชาเปิดลูกเตะมุมจากฝั่งขวามาที่เสาแรกซาซาคาลาซิกพุ่งโหม่งบอลเบียดเสาแรกเข้าไปช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมทีมชาติอิตาลีเอาชนะทีมชาติออสเตรียไป 2-1 ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปรอเจอกับผู้ชนะระหว่างทีมชาติเบลเยียมกับทีมชาติโปรตุเกสต่อไป